แล้วนี่เดี๋ยว
มาดูลักกี้กันนะครับผม นี่ครับ
ลักกี้
สภาพครับผม
ไปนอนไป ลุกขึ้นไหม
มาดูกันนะครับ
ถึงเวลานอนแล้วไป
เด็ก เด็กชายลักกี้นะครับผม ไม่ใช่เด็กหญิงลักกี้นะครับผมมาชมกัน
ไปนอนนะลูกนะ
เดี๋ยวดูกันนะครับเดินแยกย้ายกันนะครับผม
ไปนอนตรงผ้า
นอนแยกย้ายกันนะไปชมกลางคืนบ้าง
นอนตรงผ้าลูก
นะครับผม นี่ครับมาดูซูชิกันนะครับ นี่คือถ่ายกลางคืนนะครับผมนี่ครับซูชิครับ นอนย้ายกันมาเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดู นี่คือ ซูชินะครับผม นอนหลับสบายเลยนะนอนบนดินนะครับผม นอนนี่อันนี้ถ่ายกลางคืนเนาะ นี่ครับมาดูกลางคืนมั้งนี่ลักกี้ครับผม มองอะไรกันเนี่ยดูพ่อ ฮะแม่ยิ้มอีกยังยิ้มอีกน่าเนาะโอเคราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน